เราไปเขียนบทเฉพาะกาลในมาตรา 270 ว่าให้วุฒิสภา มีหน้าที่ติดตาม แล้วยังไปอยู่ในคำถามพ่วง ที่ทำประชามติ รัฐธรรมนูญ ว่าการที่เขียนมาตรา 272 ขึ้นมานั้น เพราะ ต้องการให้สว ไปปฏิรูปประเทศ จึงให้มาเลือกนายก ในช่วงระหว่าง 5 ปี คำว่าระหว่างเนี่ยก็คือตั้งแต่ 1 วันถึง 5 ปี หรือระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก ดังนั้นอันนี้เป็นสาระสำคัญ ผมยังอยากให้ท่านลองอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วย เพราะว่า อำนาจสว ถ้าหมดหรือไม่ผมคิดว่าน่าจะควรได้คำตอบในครั้งนี้
เรียนท่านทวีนะครับเนื่องจากอันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่เราจำเป็นต้องใช้เวลาในการพิจารณานะครับเดี๋ยวรบกวนทางสภาพัฒน์ได้หารือไปทางฝ่ายกฎหมายแล้วก็ชี้แจงมาทางสภานะครับภายในวันนี้ นะครับเพราะว่าถ้าเรื่องนี้เราไม่ชัดเจนใช่ไหมครับรายงานรอบหน้าเราก็ยังไม่มีทิศทางว่าเราจะ ใครเป็นผู้ดำเนินงานในเรื่องของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศแล้วก็บทบาทของสภาจะเป็นอย่างไรนะครับยังไงผมขอ ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับผมดนุชาพิชยนันท์ครับเลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ ในการรายงานตามบทเฉพาะกาลนะครับทุก3เดือนเนี่ยการรายงานครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายครับ แล้วก็จะไม่ได้มีการรายงานอีกนะครับส่วน ยังไงก็ตามนะครับ ในเรื่องของการปฏิรูปประเทศต่างๆที่ยังอาจจะยังต้องมีการดำเนินการต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนั้นเนี่ย ทางสำนักงานก็จะนำเสนอมาเป็นลักษณะของรายงานประจำปีครับก็
ไหมครับถ้าถามตรงๆเลยครับสวอยู่ต่อหรือเปล่า ในการปฏิรูปประเทศเนี่ยครับ
อันนี้คงต้องให้เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับทางฝ่ายกฎหมายเหมือนกันครับอันนี้ผมตอบ
งั้นขอคำตอบภายในวันนี้นะครับ
ไม่ได้ครับแต่ว่าเรื่องรายงาน3เดือนเนี่ยผมเรียนว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ครับใช่ไหมครับท่านทวีเรื่องรายงานเราไม่ติดใจนะแต่ว่าติดใจเรื่องบท
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานถามตรงครับ